เสียงมะเข้าไปในโทรศัพท์ได้แล้ว
ขอเอาไปด้วยนะครับไม่เป็นไรหรอก
<laughs>
เล่นน้ำสงกรานต์เลย
เขาลิเขาลิตดบนรถหรือเปล่า
มะไม่ได้ตอนที่
นี่ครับเล่นน้ำสงกรานต์ครับ
เอาไม่ตดไหม
พัดนั่นแหละตด
สงกรานต์สงกรานต์
อย่าทีบเลย
อืม
ใครที่ชอบเล่นน้ำสงกรานต์ก็บอกว่าสนุกนะคะ
ตอนนี้
เนี่ยมันคล้ายปะเนี่ยไหมของเออมันคล้าย
ใช่
เฟิร์น
ใครที่ไม่ชอบเล่นน้ำก็บอกว่าไม่สนุก
อืม
ไปไปถึงงูคล้ายดี มันจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
มันจะสนุกทุกคนเลยทุกศาสนาก็สนุก
ตัวโรงพยาบาลมันติหนูก็ไม่ได้แล้วเนาะแต่เขาหยอกให้มานะ
ไม่ไม่ได้เข้าจริง
แต่เขามีโลแค่นั้นเดี๋ยวเขาตัดคาดขนาดนั้นเลยเหรอ
น้ำเป็นรถ
โลแค่สองคนใช่ไหม หัวมันนะ
ไม่ได้แค่สงสัยที่เรากัน
มันดุร้ายกันมันโหดร้ายขนาดนั้นเลยตัดขาดกับคน
ทำไมต้องราดแต่นมอ่ะ
มันเออธรรมดา
เออ
เออ
เอาน้ำแข็งน้ำเย็นๆล่าเลย
เรื่องมาว่ามาเตียวปะเนี่ยต้องเออมาเล่นอะไรปะเนี่ยนะว่าต้องการความรัดกุมเพื่อใส่เสื้อให้เรียบร้อยกางเกงขายาวใส่ถุงเท้า
เอา เอาอะไรอย่างนี้ได้ไงทำไมไม่ล่าล่ะ ทำไมไม่ล่าใส่รถผมล่ะ
เออ
เออทำไมอ่ะ
ผมเสียใจอ่ะ
รองใคร
โอ้นี่นี่อะไรเนี่ยนี่หน้ากากอะไร
เสียใจไม่มีสิทธิ์พูดเลย
เรดด็อกอะไรนะ
ไม่มีสิทธิ์พูดเลย
เรดร็อก
หน้ากากอะไรนี่หน้ากากขาวนี่
เรื่องการผีสิง
เขาไม่ให้ใครจับหน้าไงเอานู่นมีแก๊งเอานู่นใช้หลายคนแก๊งอ๋อแก๊งนอกหูกว่า ทีมงานนอกหูเหมือนเจ็ดแปดหกได้ไหมน่ะแต่ว่าเจ้าดีนุ่นเลย
ไหน ไม่เห็นเขาใส่
นั่นแหละเจ็ดแปดหก
ไงอ่ะนี่เจ็ดแปดหกเหรอ
โอ้เดี๋ยวเดินอยู่
เฮ้ย รถแตกอะไรก็ทำไม่รู้อ่ะเป็นกลุ่มแบบ เป็นกลุ่มที่ชอบใส่หน้ากากอ่ะ ขอเอาไปที่เราไปใส่น้ำหน่อยนะครับ นี่ครับเป็นน้องผม นี่คือน้องผม
อืมเอาตรง
ดูน้องผมครับ
โอ้ โอ้ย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 
ได้เห็นมันของเราที่มัน
ว้าย
เอาอีกเอาอีกเลยพี่
คิดการคิดการ
เฮ้ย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 
เอาอีกเอาอีก
ช่า
บัสจอดเลยสิ
ไม่ได้ ขนาดนั้นน้องนี่จะได้เล่นแล้วแบบคิดการ
เอาพี่เอาอีก
น้องหยิบแบนจนนาเคี้ยวเลยนะน้องแบน
เอาอีกเลยพี่
ช่า
เอาอีกเลยพี่
เอาตรงนู้นมาเป็นลำโพงเลยโน่นลำโพง
เอาอีกเลยพี่เอาอีก
ช่า
อันนี้ก็โพส
วู้
เนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยฉีดบอล
อันนี้เป็นกระบวนการนะ
เฮ้ยได้ใช่
เฮ้ย ช่า วู้ โฟมหรือแฟบเนี่ย
น่าจะแป๊บ
ว้ายล้างรถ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  เฮ้ยล้างรถล้างรถล้างรถ
เขาด่านะไปเร็วๆอย่าแต่จอดข้าคนอื่นเขาอยากล้างรถกัน
อ่าโอเค เยี่ยมอืมเข้าใจเลยพวกนี้
เอาอีก เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีก พี่เอาอีกเอาอีกพี่ ผมขออภัยขออภัยในเรื่องที่ผมพูดมากเลยนะครับ
ทำเลย
พูดมากเลย
เออ
ขออภัยด้วยนะ ขออภัยในเรื่องพูดมากเลย มาสู่การ พวกคนก็เข้าใจอยู่นะผมก็สนุก
แล้วลูกยังไงรถนะ
สนุกสนุกตรงไหนอยู่ในรถเนี่ย
แค่สนุกสิ
เออ แล้วลงไปเล่นจริงๆนะนุกเลยนะ
เราไปเล่นไม่สนุกแต่อยู่บนรถสนุกเฉย
ตอนเล่นไม่เหม็นเหล้าเบียร์อะไรมันมันนุกแล้วทำให้โบราณจริงๆแล้วอ่ะ เดินไปเลยตา
สมัยนี้มีเหล้าเบียร์เยอะอย่าไปกินเลย เชื่อผมอย่าไป
เนี่ยเนี่ยบางวันนี้น่านุกอย่างนี้เนี่ย
เอา
ก็ทำเองหรือว่าซื้อมาเป็นปะเนี่ย
น่าลงไปเล่นอ่ะ
น่านุกนะ แต่ว่าต้องติดตั้งแบบท้าวอนไปเลยอันนี้เลี้ยงปลาได้
น่าลงไปเล่นได้เลยอ่ะ
ไหนอะแล้วรถแห่ทำไมไม่เปิดเครื่องเสียงอะรถแห่
ไอ้อยู่อยู่มาขายที่เดิมนะ คนมาแล้วอ่ะ ขายทุกปี
ไหน
ขายน้ำ ขายแตง ดอกทอง
เออสาดมาเลยพี่สาดมาเลยค่ะพี
ไอ้นี่
่
มันก็รีบไป
โอ้ น้องหมาน่ารัก
น่ารักแล้วลาวน้องม้าน่ารักแล้วลาว
น่ารักจีหมุยอ่ะ
ใช่ น้องเหมียวก็น่ารักเหมือนกันพี่อยู่เป็น เป็นวิธีดี ยาถูกส่งได้น้องเหมียวเป็นวิธีเมียโอ้โห ใจตื่นเต้นใหญ่เลยเพราะสีมันเหมือนกับเสื้อสีม่วง ก็เลยเอาไปวิธีแบบนี้น่ารัก
ไม่ตายไม่ทัน อ้าวเติมมันนานนะวันนี้เนี่ยเต็มมาก
เอ้า
อะไรล่ะ
แต่ก็เล็ก อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสัตว์มาเลยพี่เฮ้ยสัตว์มาเลยพี่พี่ สัตว์มาเลยสิพี่สัตว์มาสิพี่
พี่อะไรล่ะ
ดู
สัตว์มาเลยสิพี่สัตว์มาเลย
<laughs>
ตามมาเลยพี่พี่ลุงลุง
เลยค่ะพี่พี่
พี่ พี่ลุงพี่กับลุงแล้วก็ตาชะสาดมาเลยนะครับสาดมาเลยผมไม่กลัว
พี่พี่สาวสาวใส่มาเลยค่ะ
จริงป้า
พี่สาวสาวไว้หน่อยป้าป้าสายดี สาดหน่อยครับสาว
สาดมาเลยสิคะพี่
สาดมาเลย
สาดมาเลยสิคะ สาดมาเลยสิคะพี่
สาดเลยครับ
เอา
พม่างงก็เลย
นะ
พม่างง
แต่ก็ไม่เล่นแล้วต้องการ
<laughs> พม่างงคนไทยทำอะไรกันอ่ะ พม่างงเลย
อ๋อจะยืนที่ตรงนั้นนะ
<laughs> นั่นนะพม่า
เดี๋ยวตั้งก็ไม่เล่นนะเล่นต้องการจังหวัดบัก
ไม่รู้
มันก็มันคนเอเชีย คนลาวเล่น
อยู่อยู่
เปียกโว้ยเปียกโว้ย เปียกโว้ย
แต่มันกุ้งแต่แม่ให้มาเอามาเลยไหม
อยู่ในหลังก้าวไม่รู้เสื้อแล้วไหมตากแดดอยู่ไม่ออกขึ้นไหม
หลังเท้าในวะ
หลังโฟมมัน
แต่ตั้งอยู่ตรงไหนหลังครัว